ในร่างกายเรามีแบคทีเรียเนี่ยนะครับที่เฉพาะลำไส้ใหญ่เนี่ยแบคทีเรียหนักประมาณ
อืม
1.5 กิโล 1.5 กิโลมีหมด 500 ชนิด
ครับ
แบคทีเรียแบ่งเป็น3จำพวกจำพวกแรกเนี่ยเป็นจำพวกแบคทีเรียตัวดี จำพวกที่ 2เป็น
อืม
แบคทีเรียตัวไม่ดี ตัวที่ 3เป็นพวกตามใจฉัน
ครับ
เป็นคนกลางๆถ้าแบคทีเรียตัวไม่ดีมีมากกว่ามันก็จะลากไอ้ตัวกลางมาเป็นพวกของมันเท่ากับว่าตอนนี้คุณกินของไม่ดีเข้าไปมันก็จะลากไอ้ตัวนี้มันเป็นพวกของมัน เท่ากับแบคทีเรียของตัวดีของคุณก็ถูกกดเอาไว้ที่แบคทีเรียที่ตัวดีของคุณกดเอาไว้เนี่ยมันเกิดปัญหาตรงที่ช่องว่างเมื่อกี้ที่ผมให้ดูอะที่ช่องว่างภาพสีแดงเมื่อกี้
อืม
มันเกิดภาวะเขาเรียกว่าลำไส้รั่วครับคุณไม่มีกรดผลไม้กรดอะไรเข้าไปช่วยคุณจะเห็นว่าลำไส้เนี่ยมีช่องว่างมันอยู่คุณไม่กินผักผลไม้เข้าไปมันเกิดมีความเป็นพิษไอ้ภูมิต้านทานคุณไม่สามารถต้านเข้าไปได้มันทำให้ลำไส้คุณเป็นรูรั่วเข้าไป เท่ากับว่าร่างกายเนี่ยมันจดจำไม่ได้ว่าโมเลกุลของอาหารที่คุณกินเข้าไปเนี่ยมันเป็นโมเลกุลที่ควร ที่เคยคุ้นเคยที่เคยปกติไม่เคยแพ้เลยอยู่ดีคุณกินไข่เจียวเข้าไปคุณกินถั่วลิสงเข้าไปคุณแพ้ทันทีเลยเพราะว่าโมเลกุลที่คุณหลุดรอดเข้าไปมันเป็นโมเลกุลใหญ่ที่ร่างกายไม่เคยจำเอาไว้นี่คือปัญหาครับปัญหาจากการที่คุณไม่กินผักผลไม้คุณสะสมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับความรู้ที่เรา
อืม
ทางโลกใบนี้ ให้ความรู้ผิดๆมาเรามาตลอดเลยให้เรากินอาหารที่
อืม
แป้งขัดขาวน้ำตาลขัดขาว
ครับ
สารเคมีปรุงแต่งผมถามว่าอาหารตัวไหนที่ไม่มีเคมีบ้างเอาอย่างนมก็พอนมเนี่ยปกติแล้วคุณเอานมเนี่ย คุณเอานมมารีดเนี่ยจากนมวัวมาคุณมาตั้งทิ้งไว้เนี่ยมันจะมีการแยกชั้นแต่อุตสาหกรรมสมัยใหม่เขาทำไงครับอุตสาหกรรมสมัยใหม่เขาไปใส่เคมีเขาเรียก emulsify ทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแต่งสี
อืม
แต่งกลิ่นใส่สารกันเสียเข้าไป
อืม
สารกันเสีย
อืม
ถูกกับแบคทีเรียตัวดีไหม
ไม่ครับ
ไม่ดี ผมเลยบอกว่าแบคทีเรียตัวดีถูกกดไว้เชื้อราแคนดิดาอะบิสคัสเนี่ยบุกขึ้นมาที่ลำไส้เจาะผนังลำไส้เป็นรูเกิดภาวะลำไส้รั่วขึ้นมาเกิดภาวะที่ diverticula เกิดภาวะ polyp คือติ่งเนื้อที่อยู่ในลำไส้ของคุณ ทั้งหลายทั้งปวงที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันหลุดรอดเข้าไปและคุณก็จะเขาเรียกว่าติดเชื้อง่าย และคุณก็จะเป็นภูมิแพ้
อืม